โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่องพิมพาทัวร์นะคะ
ทางนี้
อ๋อทางนี้โอเค
<coughs> สวัสดีค่ะทุกคน
เล่นมุกแต่เช้า
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องพิมพาทัวร์นะคะ
พูดดังๆเลยลูกไอ้นั่นต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามก่อนนะคะ ขอบคุณก่อนลูกขอบคุณก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพิมพาทัวร์นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ที่โบสถ์คริสต์ค่ะ เย้ โบสถ์คริสต์สมุทรสงครามนะคะ อยู่บางนกแขวกนะ
มีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง แม่บทคิดภาษาอังกฤษแปลว่า but kiss
<laughs>
but kiss
ไอ้นั่นเดี๋ยว บอกก่อนว่าอยู่ช่วงไหน โบสถ์คริสต์เป็นโรงเรียนน้องพิมพ์ก็เรียนที่นี่ด้วยเนาะแล้วก็ อยู่บางนกแขวก
แล้วจ้ะ
สมุทรสงคราม ใครพิมพ์อยู่นิ่งๆก่อนลูก ใคร อยู่ใกล้สมุทรสงครามมาเที่ยวได้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะ <laughs> สนละเริ่มสนละ น้องพิมพ์ก็8 ขวบนะคะเรียนป.2 ที่นี่นะคะ จะมีอาคารเรียนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่อยู่บรรยากาศยามเย็นติดแม่น้ำเลยค่ะ ติดริมแม่น้ำเลยนะ อาคารเรียนน้องพิมพ์จะเดินไปทางนู้นนะคะหรือเป็นตึกตรงนี้ค่ะตึกนี้นี่ตึกสีเหลืองๆนี่เลย อันนี้จะเป็นโบสถ์ช่วงเสาร์อาทิตย์เขาก็จะจัดงานนะคะ งานไหว้งาน <coughs> ของศาสนาคริสต์อะค่ะ เอาพิมพ์จริงๆช่องหนูต้องมาพูดนะเนี่ย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ไปไหนละ พิมพ์ โผล่หน้ามาละ สวยนะคะโบสถ์คริสต์ที่นี่คือสูงใหญ่มากเนี่ยค่ะ เอาวิ่งมา เมื่อเช้าก็พาไปถอนฟันมาค่ะที่โรงพยาบาลนภาลัยอุ้ยอุ้ยแม่จะล้ม อุ้ยอย่าบีบแรง อันนี้ตึกของพี่ปอเลยนะตึกเรียนของพี่ปอ
ป.4 ขึ้นไป
ป.4 ป.5 ป.6 ที่นี่มีถึงม.3 นะคะ เนี่ยเราไปดูด้านข้างโบสถ์คริสต์กัน
ถึงมัธยม
ก็ใช่ในมัธยมก็คือตัวย่อคือมไงลูก
แล้วไปดูปลาคาร์ฟกันเพื่อนๆรู้ไหมว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ถ่ายข้างๆให้ดูก่อนเนี่ยเห็นไหมโบสถ์คริสต์อะ
ปลาคาร์ฟ ที่เรียกว่าปลาคาร์ฟเพราะว่ามันชอบคาร์ฟ
ชอบสวัสดีครับ
อันนี้มีชื่อด้วยนะตัวนี้
นี่ด้านข้างโบสถ์คริสต์ สวยมากค่ะ อากาศดีดี
ตัวนี้มีชื่อด้วย ตัวนี้ชื่อว่าแกะ
<laughs>
ภาษาอังกฤษไงแกะ
มีน้องแกะหลายตัวนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ห้ามให้อาหารปลาค่ะ เขาบอก
น้ำเย็น
เพราะว่า ปกติเขาก็ให้กันปกติอยู่แล้ว อุ้ยนี่ไงบ่อปลาคาร์ฟ
น้ำเย็นมากเฮ้ยมีปลาจิ๋ว
สวยอ่ะ
เห็นปะปลาจิ๋ว
อืม
ดำปลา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 ดำเพลงพิซซ่าปลาดำปลาดำปลาดำ ก็ย่อมาจากปลาดำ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 
อีกไม่กี่เดือนก็จะ9 ขวบแล้วนะน้องพิมพ์ มิถุนาค่ะ
ถ้าใครมาที่นี่แล้วอยากได้ท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ตรงนี้ทำตามน้องพิม
อืม
มันไม่ใช่ท่าเซ็กซี่เลย มันเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้
ดูปลาคาร์ฟนอนมันไหลมันนอนนิ่งว่ายนิ่ง
ตรงนี้คือบ่อใหญ่แล้วปลาสามารถอ้อมตรงนี้มาอยู่ตรงบ่อเล็กได้
มีสองฝั่งนะ
อันนั้นบ่อใหญ่นี่บ่อเล็กปลาสามารถว่ายข้ามทางตรงนี้ก็ได้โอ้ยมีปลาหนึ่งลูกตัวเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปถ่ายงานส้มโอ สมุทรสงครามนะคะ จะเด่นดังเรื่องส้มโอกับลิ้นจี่นะคะ พันธุ์แท้ๆ ต้องที่สมุทรสงครามนะคะส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะคะ แล้วก็ลิ้นจี่พันธุ์ค่อม เพราะว่าต้นจะเตี้ยๆค่อมๆนะคะเก็บเกี่ยวง่าย ผลก็จะออกช่วงเดือนนี้ค่ะ เมษาเนี่ยเริ่มขายได้แล้วเริ่มเก็บกินได้แล้วค่ะ
ทำไมเขาต้องโยนเหรียญลงไป
เป็นความเชื่อของเขาลูก อุ้ย
ว้าว หนูร้องเหมียวเหมียวเหมือนปลามันเป็นแมวเลย
<laughs>
เฮ้ยมันมาด้วย
มันนึกว่าเราจะให้ของกินมันเนี่ย
ปลามาแล้ว นี่อุ๊ยน้ำเย็น อยากลงไปว่ายน้ำอ่ะ ว่ายกับปลา
ไปนั่งตรงแกะตรงกลางนะลูกเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ หันมาทางนี้ ย้อนแสง
อันนี้มันเป็นม้าได้ด้วยนะเนี่ยนี่กับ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 นี่ตัวตั้ง
อ่ะชูมือดิชูมือฮีกับกรอบไหม ไม่ที่ทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย เอาทำดิ
ทำไมวะ
ชูนิ้วชูมือชูกำปั้น ไม่ได้เอาโรลเลอร์เบลดมาเล่นนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยสวยสวยแสงตอน5 โมงนี้สวยมาก วันนี้ที่เท่าไหร่นะ19มกราคม2565นะคะ เป็นคลิปแรกของปีนะคะ ที่ถ่ายโบสถ์คริสต์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลาเพื่อนๆดีกว่าพิมพ์ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่มากดติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณมากมาก
ค่ะ ยังไงก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดนะ กดให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์นะคะ
ทำไมแกะมันไม่มีหัวตรงเนี้ย เอาหัวอยู่นี่
หาง ก็ <coughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าน้องพิมพ์กับแม่ต้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ จะถ่ายลงให้ชมเรื่อยๆนะคะ กดติดตามไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะพิมพ์บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ โอ้โหเห็นปาก